สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ไปธุระที่สนามบินสุวรรณภูมิมา ขากลับก็เลยแวะมาดูพี่ สดใสขึ้นเยอะครับ สดใสขึ้นเยอะ สดใสขึ้นใช่ไหม ใช่ไหม พี่เขาฟ้องว่าลูกไม่กินข้าวเหรอ ฮะ ข้าวไม่กิน ข้าวไม่กินแล้วติ๊กไม่กินไหมฮะ ฮะ กิน กินเหรอ กินใช่ไหม โอ้โห กดสักนิด กดสักนิด เดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวเอาออกนะ เออไม่ได้เดี๋ยวพี่แข็ง ไหนรักป๋าไงรักป๋า ดูดิปากสดใสไหม ไอ้หมาอ้วน ฮะ หมาอ้วน รักป๋าไหมรักไหม พี่ผิดรักป๋าไหมคะ รักไหม รักป๋าป่ะ รักไม่รัก ไม่ตอบ พี่ผิดรักป๋าไหม พี่ผิดป๋ามีติ๊กพี่ผิดรักไหมรักไหมคะ รัก รักมากไหม มากไหมมาก โอ้โห ไอ้ดำไถ ดำไถตัวน้อยๆ เอาอีกไหมเอาอีกป่ะ เอาอีกป่ะรักก่อนรักกัน หมดเนื้อหมดตัวหมดเนื้อหมดตัว ก็ อาการดีขึ้นครับ ก็เดี๋ยวรอผลเลือดเมื่อวานหมอให้ ยากระตุ้นเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวไป ก็เดี๋ยวก็ดู ผลตรวจเลือดก่อน แต่ว่า สดใสขึ้น สดใสขึ้นอย่าแรงไปสายน้ำเกลือไม่ได้ เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม เอารักป๋ารักป๋า รักนะรักกันนะ ไหนชมป๋าด้วยไหนชมพี่ก็สวยดิพงดังๆพงดังมีเสียงไหมพงอ่ะพง พง พงก่อนเอาไหมเอาพงก่อนพง โอ้ย เป็นไงครับ มีเสียงแล้ว มีเสียงแล้ว เนี่ยพี่ตีมาคิดถึงพี่ตีป่ะ คิดถึงไหมคิดถึงพี่ตีป่ะคิดถึงทักพี่ตีดังๆลูกทักพี่ตีดังๆดังๆเลยดังๆพงเลยพงพง พงดังๆพงดังเอาอีกพงเลยพงนี่ นี่ ราชบุรีกรุงเทพแค่ร้อยกว่าโลเองเนาะมาทุกวันก็ได้เนาะ ขอบคุณครับ